โอเคครับข้อ 30 นะครับ ดาวแฝดคู่หนึ่งนะครับ ดวงแต่ละดวงนะครับต่างมีมวล m นะครับอยู่ห่างกัน d โดยกันด้วยแรง gm กำลัง2ส่วน r ส่วน d กำลัง2นะครับโคจรเป็นแนววงกลมถามว่าอัตราเร็วเชิงมุมข้อนี้เป็นไงครับ ก็เรื่องการโคจรเนี่ยก็เป็นเรื่องของวงกลมอยู่แล้วนะครับก็ sigma fc เท่ากับ mv square ส่วน r นะครับแต่ข้อนี้ ไม่อยากใช้ v square ส่วน r เพราะโจทย์ถามหาเลยครับอัตราเร็วเชิงมุมนะก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ m omega square r ก็ได้ ถูกไหมครับ อันนี้ก็สำหรับข้อ 30 เนาะ เพราะฉะนั้นก็ทำไงครับ เสร็จแล้วก็แทนค่านะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าดูดกันด้วยแรงนี้ก็แปลว่าแรงที่มันกระทำซึ่งกันและกันก็มีค่าเท่านี้ใช่ไหมครับ ก็คือ gm กำลัง2ส่วนด้วย d กำลัง2นะครับ m omega square r ทีนี้ r คือเท่าไหร่ครับ เนื่องจากเวลาพวกโจทย์พวกดาวแฝดนะครับที่มันโคจรกันเองเนี่ยนะครับ ก็ พูดง่ายๆก็คือระยะห่างระหว่างกันเนี่ยมันก็จะคงที่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะ move ไปทางไหนเนี่ยมันก็เหมือนจะระยะ รักษาระยะ d ตรงนี้ ซึ่งกันและกันแล้วก็หมุนควงกันเป็นสปิน หรือหมุนกันไปแบบนั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นรัศมีเนี่ยเวลาเราคำนวณ ในเรื่องของดาวแฝดหรือดาวคู่ที่มันเป็นดาวคู่กันอย่างนี้เนี่ยรัศมีมันคือระยะห่างระหว่างกันและกันคือเหมือนมันก็จะขึ้นที่วงกลมแก่กันและกันไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้น d ฉะนั้นอ่างมันก็คือ d นั่นเอง นะครับคือระยะห่างกันนะครับระหว่างกันนะครับก็ต่อไปตรงมาเนาะก็ย้ายค่านะครับหาโอเมก้าตรงนี้ก็ย้ายค่านะครับ มวล m ตัวนี้ m ใหญ่นะครับโทษทีนะฮะก็เดี๋ยวตัดกันไป 1 ตัวเนาะนะครับแล้วก็โอเมก้ากำลัง2ย้าย d ลงไปหามันก็จะกลายเป็น gm ส่วนด้วย d กำลัง3นะครับเพราะฉะนั้นโอเมก้าคืออะไรครับก็ square root gm ส่วนด้วย d กำลัง3นั่นเองนะครับตอบข้อ 3 เนาะก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ดาวแฝดดาวคู่อะไรเงี้ยมันก็คอนเซ็ปต์มันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก็ แค่นี้นะครับสำหรับข้อ 30